กลุ่มอุปกรณ์ที่นิยมใช้ในเครื่องคอมพิวเตอร์มากที่สุดก็เห็นจะเป็น Input Unit มีเยอะครับ แต่ถ้าเป็น Output Unit แล้วมีอยู่เพียงไม่กี่ลักษณะ ที่เราใช้กันบ่อยๆก็จะมี สี่ อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือจอภาพ เฉพาะจอภาพเนี่ยเราก็มีหลายหลายประเภท แต่มันก็เรียกจอภาพ เครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์เองสำหรับสร้าง Hard Copy ขึ้นมา เช่นออกมาเป็นกระดาษนะครับ ก็จะมีหลายประเภทอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะฮะ ลำโพงหรือว่า speaker ตัวนี้ก็จะมีหลายลักษณะนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของ speaker หรือว่าลำโพงเนี่ยก็คือให้เสียงออกมา ไม่ได้ให้มันเป็นกระดาษ หรือว่าให้มันเป็นแสงนะครับ ส่วน projector ก็คล้ายๆกับ monitor นะครับ เป็นของคู่กัน ก็คือต้องถ้าจะใช้ projector ก็ต้องมี monitor ด้วยนะครับ แต่ใช้ projector อย่างเดียวไม่ค่อยมี เพราะว่า projector ตั้งใจที่จะเอาไว้แสดงผลให้กับคนดูเยอะๆ เช่นการฉาย PowerPoint หรือว่าการฉายหนังนะครับ บางบ้านอาจจะใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเปิดหนังแล้วก็ใช้ projector เป็นตัวยิงออกไปที่ฉาก เราดูภาพนะครับของอุปกรณ์แต่ละอย่างกัน อันนี้เราเรียกว่า monitor ปัจจุบันนี้เราเรียกอย่างนี้ว่าจอแบนนะฮะ ถ้าเป็นจอแบนอย่างนี้เนี่ยนะครับ จอแบนหรือว่าจอบางๆเนี้ยมีอยู่สองลักษณะคือจอ แอล ซี ดี กับจอ แอล อี ดี นะฮะ แอล อี ดี ขึ้นอยู่ว่าเราซื้อแบบไหน แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่แล้วเนี่ย ก็มักจะเป็นจอ แอล อี ดี นะครับ พวกอุปกรณ์สมาร์ทโฟนที่ใช้จอก็จะเป็นจอ แอล อี ดี ไม่ใช่จอ แอล ซี ดี ตัวนี้ทายสิครับว่าผมจะเรียกว่า printer แบบใด ครับ printer ตัวนี้เป็น Inkjet Printer printer ปกติจะมีอยู่สามลักษณะใหญ่ๆนะครับ คือมี Laser Printer Laser Printer ก็จะใช้หมึกที่เป็นผง แต่ถ้าเป็น Inkjet หรือว่า printer แบบนี้จะใช้น้ำหมึกนะฮะ ซึ่งมีราคาถูกแล้วก็นิยมที่สุด ปัจจุบันต้องบอกว่า Inkjet มีได้รับความนิยมที่สุดก็เพราะว่าหมึกค่อนข้างถูก แล้วก็ตัวเครื่องก็ถูกนะฮะ เครื่องนี้ก็ประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน เท่านั้นเองนะครับ ไม่เกินนี้ สามพัน ก็ต้องสามารถถ่ายเอกสารได้ แฟกซ์ได้ สแกนได้นะครับ แต่ว่านี้ไม่ใช่ dot matrix ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ครับ dot matrix หรือว่าใช้หัวเข็มตอกลงไปบนผ้าหมึกและตอกเข้าไปบนกระดาษอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นชั้นๆ เรายังมีนิยมใช้ printer เพจ dot matrix อยู่นะครับ ในบางในบางองค์กรในบางงานครับยังใช้อยู่ ตัวนี้เราเรียกว่า speaker หรือว่าลำโพงนะฮะ ลำโพงจะมีอยู่สองแบบใหญ่ๆ แบบแรกก็แบบใช้ไฟภายนอก แล้วก็แบบที่ใช้ไฟผ่าน ยู เอส บี นะครับ หรือไม่ก็ใช้ ใช้ถ่านนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สายไฟภายนอก เพราะว่ามันก็ให้เสียงที่ค่อนข้างดังกว่าแบบที่ใช้ไฟผ่าน ยู เอส บี อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ ครับ เรียกว่า projector ครับ ใช้สำหรับฉาย ภาพ จากเครื่องคอมพิวเตอร์ออกมานะครับ ใช้สำหรับการนำเสนอ โปรแกรมที่มักใช้คู่กับอุปกรณ์ตัวนี้ก็มักจะเป็นโปรแกรม PowerPoint ครับ